ก่อนที่จะไปพบกับคู่รักด่วนในค่ำคืนนี้นะครับรายการรักด่วน Fast Love ต้องขอขอบคุณ เอ ไอ เอส
น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh
บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
ที เอ็ม บี Make the Difference
ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน คุณปราณครับ ใครคือว่าที่คุณแม่ของลูกคุณในอนาคตครับ
คู่รักด่วนของผมในวันนี้คือ ผมขอเลือก คุณไอรินครับ
รายการรักด่วน Fast Love ขอขอบคุณคุณแอนดี้นะครับที่มาร่วมสนุกกับทางรายการขอบพระคุณมากนะคร
ขอบคุณคัะ
บเชิญทางนี้เลยค่รับ และก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณไอรินคุณเป็นคู่รักด่วนหรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็นว่าที่คุณแม่ของลูก
แม่ของลูกในอนาคต
โอ้โห ยินดีด้วย
ค่ะ
นะครับคำถามนี้โหดมากๆเลยนะครับคุณคุณปราณครับ ทำไมเราถึงเลือกคำถามแบบนี้ถามคุณปราณก่อน
จริงๆผมอยากดูทัศนคติความคิด เพราะว่าถ้าถ้าสมมุติว่าเราเราต้องดูด้วยว่าคนที่เราเลือกแล้วอะครับถ้าสมมุติว่าอนาคตเนี่ยถ้าเขามีมุมมองที่ดีอย่างเงี้ยมันก็เป็นสัญญาณที่ดีว่ามันน่าจะโอเคเนาะ
คุณไอริน คำถามแบบนี้เราได้ยินครั้งแรกเราตกใจไหมผมถามคุณตรงๆเลย
ตกใจค่ะ
ตกใจเพราะว่าตอนนี้มันคือการหาแฟนกันพูดกันตรงๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆเนี่ยคุณปราณก็บอกว่า ถ้าเกิดมีลูกด้วยกันในอนาคตคุณมีวิธีสอนลูกยังไงผู้หญิงบางคนก็รับไม่ได้มันมันไวเกินไปกว่าที่จะไปคุยถึงเรื่องมีลูกคุณไอรินรู้สึกรู้สึกอย่างไรกับคำถามนี้
แต่แปลกจากไอรินนะคะไอรินก็รู้สึกว่าเออเขาแสดงถึงว่าเขาเป็นผู้ชายที่เขาไม่ใช่แบบ มองหาผู้หญิงไปทั่วๆเขามีเป้าหมายที่ชัดเจนอย่าง
อื
อืม
เงี้ยค่ะ
นะครับคือมีครอบครัวเป็นคนรักครอบครัวในอนาคตและอยากจะรู้ว่าแฟนของเราจะมีทิศทางสอนลูกเราอย่างไร
ม ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ เหมือนเป็นคู่ที่ตามหามาแสนงาน เมื่อกี้ยืนแล้วรู้สึกเหมือนนี่เรามาแอบดูเขาทำอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ใช่
ยืนอยู่ก็รู้สึกเป็นส่วนเกินขึ้นมานะคะ
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าอยากพบเจอกับคู่ดีๆนะคะ สามารถสมัครเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท fast love thai ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฟาสต์เลิฟไทย ค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะจากกันไปผมมีวิธีทำให้สาวหลง
โอ้โห
เห็นคู่ข้างหลังอิจฉาแบบนี้นะหวานๆแบบนี้นะ
นี่เอาทริคมาให้
ไม่ต้องไปอิจฉาครับผมมีวิธีทำให้สาวหลงมาฝากกันนะครับ
ฟังดีๆค่ะ
ก่อนอื่นนี่นะครับคุณต้องมีรถขับก่อน
เออ
รถคุณไม่ว่าจะใหม่หรือเก่าก็ได้ขอให้มีรถขับ
ให้มันไปไหนได้ก่อน
สมัยนี้ต้องมีรถ
อ่าถูก
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยรถของคุณน้ำมันต้องเต็มถัง
ต้องเต็มถังด้วย
เต็มถังเสร็จปั๊บคุณพาสาวขึ้นรถเลยครับพาไปเที่ยวที่ไกลๆเปลี่ยวๆมีแค่เราสองคนกินลมชมวิวกันสองคน
เหรอคะ
และยิ่งแบบว่าไม่มีรถผ่านไปผ่านมายิ่งดี
อย่างนั้นก็ดีด้วย
เปลี่ยวๆแบบนี้เลย
อ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอถึงปั๊บนี่นะฮะชวนสาวลงจากรถครับ
อุ้ยโรแมนติกอะแบบไม่มีใครเลยนะ
พอสาวลงไปปั๊บนี่นะฮะ
ค่ะ
เรารีบปิดประตูแล้วก็ขับรถหนีเธอไปเลยครับ สาวหลงสาวหลงเลยอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหนฉันจะกลับบ้านฉันหลงทางแล้ว
พี่
ครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
ผมอยากจะฝากบอกไอรินว่าน่ารักดีผมชอบเดี๋ยวไว้เรามีโอกาสเราคุยกันนะครับ
ขออวยพรให้ คู่ของคุณปานกับไอรินนะคะแบบว่าศึกษากันไปแบบว่าได้ราบรื่นเป็น พ่อของลูกและแม่ของลูกกันจริงๆแล้วกัน
วินาทีที่โดนปล่อยมือก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองตัวเบามากเหมือนโดนทิ้งลงไปเลยตอนนี้แอนดี้โสดแล้วนะคะ
เป๊ะเวอร์ครับแค่หุ่นนี่ก็กินขาดแล้วครับ
รู้สึกไม่สบายเลยครับ
ทำไมฮะ
ติดคอเลยครับความสวย
สเปคจริงๆนะคะถ้าภายนอกก็คือชอบดูแบบ smart อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห ผู้ชายแบบไหนที่คุณหญิงไม่ชอบเลย
อ๋อผู้ชายแบบออกตัวแรง
ยังไงฮะ